สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ดูนี่นะคะว่ามันร้อนจริงๆเลยค่ะ วารุตาออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเหงื่อเต็มมากๆเลยค่ะ
ร้อนอบอ้าว
คุณบัวชุมบอกว่าอากาศมันร้อนอบอ้าว แสดงว่าฝนใกล้จะตกแล้วค่ะ นี่คือมะยงชิดที่วรุตาเอามาจากจังหวัดแพร่บ้านพี่ชายนะคะ แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็บอกคุณประชุมว่าอยากกินยำมะยงชิดเนาะ คุณประชุมเธอก็จัดให้ค่ะ เดี๋ยวเรามากินยำมะยงชิดด้วยกันนะคะ บรรยากาศแบบนี้ต้องได้ของเปรี้ยวๆหวานๆ ก็เรียกว่าพูดแล้วก็เปรี้ยวปากมาทานกันเลยค่ะ เธอเตรียมไว้ให้วรุตาเรียบร้อยแล้วค่ะนี่
เพิ่มอีก ถ้ากลัวหวานเพิ่มอีก
กลิ่นน้ำปลา มะยงชิดนี่นะคะก็จะมีหวานแล้วก็เปรี้ยวอยู่ในตัวเขาจะไม่หวานเหมือนกับมะปรางหวานนะคะ ก็จะมีเปรี้ยวหวานปะปนกันไปทำให้รสชาติมันกลมกล่อม และเมื่อเรามายำนี่ก็มาลุ้นกันนะคะว่ารสชาติเขาจะออกมาเป็นแบบไหนวรุตาขอคลุกก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้เขา คลุกเคล้าเข้ากันได้รสชาติแบบ คุณบัวชุมเธอก็ใส่ หัวหอม ใส่พริกป่น แล้วก็น้ำปลาด้วยนะคะ น้ำปลา
ใส่น้ำปลานิดนึง
น้ำปลานิดนึง มาชิมกันเลยค่ะ พูดแล้วก็ ยั่วๆมาก อากาศร้อนๆแบบนี้ยั่วๆสุดๆ มะยงชิด กรอบนอก นุ่มใน เนื้อหวานปนเปรี้ยว เมื่อมาเจอเครื่องปรุงที่มีรสชาติเค็ม ของน้ำปลา โอ้โห กลมกล่อมทีเดียวเลยค่ะ หายนี่
เผื่อแผ่ กินทิ้งกินกว้างเลย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆจากคุณบัวชูบอกว่ากินทิ้งกินขว้าง เจอทิ้งขว้างอะไรรู้ไหมคะมะขามเทศเราเยอะมากเมื่อเรากินไม่ทันเราก็แบ่งปันให้งัวเขาค่ะ ของชอบของเขาด้วยนะคะ ว้าว มะยงชิดยำมะยงชิดค่ะ ใครอยากมา ที่นี่ เรายังมีมะยงชิดเหลืออีกเยอะเลยนะคะ อยากมาก็รีบมาเสียนะคะก่อนที่จะหมดค่ะรีบมานะ ของกินเราเยอะมาก เยอะจริงๆ นี่ค่ะ มันแซ่บทุกคำเลยค่ะ ที่กินเข้าไป อร่อย ใครที่ ลำไส้ไม่ค่อยดี ก็ ทานของประเภทนี้ก็ระวังนิดหนึ่งนะคะ แต่สำหรับวารุตา ยากมาก เนื่องด้วยว่าเป็นคนที่ ทานแบบนี้แล้วก็โอกาสที่จะท้องเสีย ยากจริงๆเลยค่ะ น่าทานไหมคะ อร่อยมาก ใครที่ยังไม่เคยลองทำมะยงยำมะยงชิดนะคะ ก็ลองดูนะคะ รสชาติไม่แพ้มะม่วงเบารสชาติไม่แพ้ยำหรือว่าตำ มะยมเลยค่ะ แล้วสำหรับใครที่เคยทำแต่ มะยงชิดแช่อิ่มหรือมะยงชิดลอยแก้วพวกนั้นลองมาทำยำมะยงชิดกันดูนะคะ วรุตาว่า อาจจะติดใจก็ได้ค่ะ อีกไม่กี่วันวรุตาก็จะกลับประเทศเยอรมันแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บเกี่ยวอาหารของบ้านเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ค่ะ เมื่อวันที่วรุตาไปถึงประเทศเยอรมันแล้วก็ได้ย้อนกลับมาดูได้ว่าเมื่อตอนที่เราอยู่เมืองไทย เราได้กินอะไรบ้าง แล้วมันเป็นแบบไหนรสชาติอย่างไร วรุตาจะได้ย้อนรำลึกถึง แล้วจะทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่หิวกระหายไม่โหยหาไม่อะไรมากค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ มา อร่อยมาก อยากจะบอกว่าโชคดีแล้วที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยค่ะ ยิ่งกินยิ่งหยุดไม่ได้ นี่เป็นสาเหตุของความอ้วนแบบง่ายๆเลยค่ะ กินแล้วมันเบรกมันแตกค่ะ ไหลลื่นไหลลื่น อร่อยอร่อย อยากจะบอกทุกๆท่านอีกครั้งว่ายำมะยงชิดอร่อยมากๆค่ะ ชีวิตช่วงนี้ของวรุตามีความสุขไหม มีความสุขมากเลยค่ะ มีความสุขมากที่เราได้มาสัมผัส ชีวิต จุดที่เราเคยยืนมาก่อน แล้วกลับมายืนอยู่ตรงที่เดิมที่เราเคยยืนมา มันเป็นการย้อนรำลึกถึงอดีต แล้วก็อยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข แถมนำไปสู่อนาคตที่เราจะมีความสุขด้วยเมื่อเราย้อนกลับมาดูอดีตของเรานะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนมีความสุขด้วยนะคะ ลองหาทานดูนะคะ ยำมะยงชิด ยำแบบง่ายๆ ไม่ต้องมีสูตรอะไรทั้งสิ้น เราอยากกินแบบไหน ปรุงแบบนั้นเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ความอร่อยก็จะบังเกิดขึ้น สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย